สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมของธาตุไฟ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไป แปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ธาตุไฟมีเมษมีสิงห์แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะนะคะ โอเคแหละดวงที่วางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนหมอพูดเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ ถ้าให้หมอพูดนะคะ เขาเงียบนิ่งไป หมอว่าคุณคงไม่ได้ตามแล้วล่ะ คุณก็คงคิดว่านะคะ The Empress เนี่ยหมอพูดเลยว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะคิดว่าเราน่าจะทำดีที่สุดแล้ว ให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆ ตรงนี้นะคะ เรารู้สึกว่าโอ้นะคะ เขาห่างไปหรือเงียบนิ่งใส่เราอยู่ๆนะคะ เราก็จะคิดว่าเออเราไม่ตามดีกว่า เราก็อยู่ในหมวดในโซนของเราตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาดูกันนิดนึงหรือเรานะคะ อยากจะ move จากมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ The Moon มันขมุกขมัวหรือเดี๋ยวเขาก็หายไป เดี๋ยวก็วนกลับมา มันอาจจะเป็นแบบนี้มาหลายรอบแล้วล่ะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาเก้าดาบมีคนคิดเยอะคิดมากเครียดหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไพ่ The World อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน หรือพวกคุณ move on เป็นวงกลมมาแล้วนะคะ หรือบางคนเคยจบกันมาแล้วก็วนกลับมาอีกได้ด้วยนะคะไพ่ตรงนี้นะ แล้วที่หมอเห็นอีกนะคะ คือถามว่าคุณนิ่งไหมคุณก็นิ่งแล้วไพ่ตรงนี้ แต่ว่าแปดไม้เท้าอะค่ะ ขึ้นมากับไนท์ถือถ้วย หมอมินว่าไนท์ถือถ้วย มีคนอยากมาง้อคุณอยู่นะคะ ตรงนี้แล้วแปดไม้เท้าคือการสื่อสาร มีคนอยากจะกลับมาเพื่อพูดในใจนะคะอ่ะเพื่อพูดเพื่อคุยเพื่อเคลียร์กับคุณ ใจลึกๆเขายังมีคุณอยู่นะคะ ยังคิดถึงคุณสองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของเอ่อคุณมีใจให้เขารู้สึกดีนะคะ เขาก็คงเช่นกัน แต่ความรู้สึกดีหมอพูดตามนะคะตามนี้จริงๆเนาะไม่ได้อย่าไปขยายกว้างนะ เช่นรู้สึกดีมันก็คือรู้สึกดี รู้สึกดีมันก็ต้องพัฒนาความสัมพันธ์เป็นชอบชอบก็ต้องรักรักก็ต้องพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งถูกไหมคะ แต่ตรงนี้ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหมสองถ้วยนะหมอว่ายังคิดถึงใจลึกๆอยากคุยอยากเคลียร์บางสิ่งบางอย่างกับคุณได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หมอขอดูที่ผ่านมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะนิ่งเงียบเนี่ยพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างก่อนนะ บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ธนูลัคนาธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษควีนเหรียญธาตุดิน มีนลัคนามีนนะคะ มีคนต่างชาติได้ด้วยนะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ที่ผ่านมาหมอมินว่าคุณน่าจะเคย move on เป็นวงกลมกันมาแล้วจริงๆด้วย ไปไปกลับๆนะคะ น่าจะหลายรอบและตรงนี้นะคะ High Priestess ดูดีๆนะคะ คุณอาจจะตกเป็นรองเขา เขาอาจจะมีคนของเขาแล้ว นะคะ เช่น ถ้าคุณบอกว่าเออเขามีแล้วแต่เขารอ มีปัญหาขัดแย้งกัน เขามีปัญหาไม่ได้แปลว่าเขา เอ่อเขาจบกันนะคะ หมอพูดเลยว่า ให้เขาถ้าเขาอยู่กันไม่ได้ก็ค่อยให้เขาเคลียร์กันกบจบก่อนอย่าเราอย่าเข้าไปเลยค่ะตรงนี้เนาะ นะคะ หรือความสัมพันธ์เขาไม่เคยชัดเจนนะคุณหนึ่งเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะหกดาบหมอมินว่าคุณรู้แล้วล่ะคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน กุมลัคนากุม Queen ถือถ้วย สองดาบ Knight ถือดาบนะคะมีแต่ดาบเนาะ เก้าดาบอืม เจ็ดเหรียญนะคะ ตรงนี้ มาดูที่ผ่านมากันนิดนึง ที่ผ่านมานะคะไพ่เก้าดาบเนาะมีคนคิดเยอะคิดมากเครียดในความสัมพันธ์ หมอพูดทุกใบที่เข้ามานะคะ บางคนอันนี้กระจุกรวมตัวกันแปลว่า คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหนึ่งบางครั้งก็อาจจะห่างไกลกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้ง หรืออยู่ใกล้มันก็ใจห่างเพราะว่าเรารู้สึกเราเหนื่อยทัศนคติไม่เคยตรงกันเลย บางคนก็นิสัยเหมือนเด็กๆในช่วงเวลานึงๆนะคะ คุยไม่ค่อยเข้าใจ สเตนเป็นสภาวะที่ ทุกข์นะคะ หมอพูดเลยนะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ มีความรู้สึกข่มกันก็ได้สองกรณีที่สองหมอพูดเลยว่าคุณไปเจอคนที่เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะ มีอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วแถมยังมีใครเยอะแยะมากมายที่เป็นคนคุย ความสัมพันธ์มันไปไปกลับๆหลายรอบ หรือเขาทำตัวลึกลับซับซ้อนไม่เคยชัดเจนกับเราเลยนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ บางคนรู้สึกว่าคุณใช้เวลากับคนนี้มานานอยากจะมูฟและอยากจะเงียบเหมือนกัน บางท่านมีคนใหม่ๆมาคุยเราด้วยนะคะ ตรงนี้นะ อืม บางท่านโดนบล็อกไป หรือคุณบล็อกเขาก็ได้นะ หรือปัดอ่าหรือปิดกั้นมีกำแพงความรู้สึกกันได้ด้วยนะคะ มาดูเขาเป็นยังไงบ้างมาส่องดูกันนะ ที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ยเขาทำอะไร อ่านะคะ ควีนเหรียญเนาะ อืม เหมือนโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องตัวเอง นะคะ สามเหรียญหมอมินว่านะคะเขาอาจจะไปดิวไปคุยกับคนใกล้ตัว นะคะ เพื่อนเก่าคนดิวเก่าหรือแม้แต่คนในสายงานใกล้ตัวได้ด้วยนะคะ เอ่อนะคะคิงเหรียญควีนเหรียญหมอมินว่าหรือกรณีบางคนเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน พวกคุณนึกถึงกันอยู่นะคะ เพียงแต่ มีอีโก้มีทิฐิไม่อยากคุย ไม่อยากง้อก่อน อ่าแล้วก็กรณีบางคนหมอพูดแล้วตะกี้เห็นไหมคะ คือความวุ่นวายขัดแย้งกันไม่ค่อยเข้าใจ มันเป็นทัศนคติที่จริงมันเป็นปัญหาเดิมๆเรื้อรังแล้วด้วย ตรงนี้พอมีปัญหาคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ หรือบางคนเซนซิทีฟมาก เลิก นะคะเลือกที่จะโฟกัสเรื่องตัวเอง นิ่งเงียบอยู่ในหมวดของเขา นะคะบางคนก็มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งคุณพ่อคุณแม่คุณเพื่อนมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณมากไป The Star นะคะมีใครเทความสัมพันธ์นี้ทิ้งไหมคะ Knight ถือดาบนะคะตัดกันไปด้วยอารมณ์ไหมนะคะหรือไม่ความสัมพันธ์ก็คืออยู่ไกลกัน หรือเป็นเพราะว่ามีปัญหาคุยกันไม่ค่อยเข้าใจมากเลยรู้สึกเหนื่อยสิบดาบเหนื่อย เฟดตัวออกมา มาอยู่กับตัวเองหมอมินว่าเออมีใครบล็อกอะไรกันไปไหมคะไพ่บล็อกหรือไพ่มีกำแพงปิดกั้น นะคะแล้วหนักสุดคือบล็อกหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะห้าถ้วย อยากคุยอยากเคลียร์ ถ้าใบนี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเงินแปลว่าเขาเหงามากนะคะคิดถึงคุณใจลึกๆอยากคุยอยากสื่อสารกับคุณนะคะ นะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาคือ กลัวคุณไม่รับกลัวคุณไม่เอาหรือที่ผ่านมาเรามีคำพูดที่ กดดันกันก่อนนะคะก่อนที่จะเงียบหายไปสีดาบ หมอมินว่าถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมเขาก็อยากคุยเอามาถอดใจดูนะ ก่อนที่จะถอดใจหมอขอดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณก่อนนะคะ อืม บางคนเหมือนไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ มาดูกันถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ ธาตุไฟ เขาบอกเขาเขาก็คิดถึงอะนะใจลึกๆเขาก็เสียดายคุณนะคะตัดคุณไม่ขาด จัติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลมีบางสิ่งบางอย่างจะต้องเลือกต้องตัดสินใจหรืออยากได้อะไรที่มันชัดเจนหรือเปล่านะคะ คุณมีคนคุยเยอะไหมคะไพ่ตรงนี้หรือ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่ามีใครที่มีตัวเลือกเยอะเลย เฟดออกมานะคะอาจจะเป็นจริงหรือว่าคิดไปเองก็ได้นะคะตรงนี้นะ Hermit นะคะชาวกันลัคนากันหมอมินว่าที่เขาเงียบนิ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่นึกถึงนะคะหมอว่าเขานึกถึงคุณส่องคุณด้วยเนี่ยอยากรู้อยากเห็นถ้าคุณถามหมอนะ อ่ามาถามมาถามหมอมินว่าหมอเพิ่งพูดไปแมปแมปว่าบล็อกกันอยู่แล้วจะส่องได้ยังไงคือความหมายหมออยากจะพูดให้ฟังว่าสมมติว่าบางคนห่างไปปุ๊บ เขาไม่เคยมาใส่ใจคุณไม่เคยอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณแปลว่าเขาจะไม่อยากส่องแต่คนนี้มันเหมือนเขาอยากส่องแต่เจอหรือเปล่าไม่ทราบนะคะในเฟซคุณบล็อกเขาสมมุตินะคะเขาอาจจะ search เจอ search นะคะหาคุณนะคะเพื่อมาส่องดูคุณแต่เจอหรือเปล่าไม่ทราบหรือบางคนอาจจะมีเพื่อนฝูงบริวารรู้จักคุ้นเคยอาจจะถามข่าวถามข่าวเรื่องของคุณอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะเอาง่ายๆเนาะ มาดูความคิดเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะเขาคิดยังไง ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นหนึ่งดาบนะคะกับสองถ้วยหมอมินว่าใจลึกๆเขายังคิดถึงคุณอยู่ อ่าเห็นไหมคะใจลึกๆรอคุณไปง้อหรือเปล่านะคะหรืออยากมาง้อคุณก็ได้นะ นะคะตรงนี้ แต่ว่าเรามีปัญหากันที่คุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่า นะคะมันเป็นปัญหาเดิมๆไหม นะคะคิดถึงคุณอยู่นะหกถ้วยใจลึกๆก็นึกถึงใจลึกๆเห็นไหมคะอยากเคลียร์กับคุณ นะคะ คุณก็เป็น The Star เป็นแสงนำทางให้เขานั่นแหละให้เขารู้สึกเขาดูดีขึ้นเวลาเจอคุณ นะคะเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเลยค่ะ Temperance แปลว่าความสัมพันธ์นี้ บางคนอาจจะอยู่ไกลกันได้หรือเปล่าหรือมีอะไรที่แตกต่างกันเช่นบางคนอายุก็ได้นะ หรือบางคนหน้าตาทางสังคมหน้าตาทางสังคมคืออะไรก็คือ คุณอาจจะมีหน้าที่การเงินการงานที่มั่นคงกว่าหาเงินได้มากกว่าเป็นคนโดดเด่นกว่าอย่างนั้นนะคะความหมาย นะหรือไม่ก็ต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ก็ความห่างไกลตรงนี้นะคะหรือเขาคิดว่าคุณเปลี่ยนไปก็ได้นะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงหมอมินว่าลึกๆแล้วค่ะเขาอยากกลับมาเขายังมีเยื่อใยอยู่ Temperance จะปรับเปลี่ยนเพื่อคุณบางสิ่งบางอย่าง แต่สองดาบมันเหมือนคิดคิดไปวนมา กลับมาดีหรือไม่ดีอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจได้ด้วยหรืออะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง มีความระแวงด้วยนะคะ อายุที่แตกต่างนะคะตรงนี้หรือความไม่เข้าใจ คุณยังเป็น The Empress ของเขานะคะ เนี่ยใจลึกๆเขาอยากคุยกับคุณเขาเหงาอ่ะดูนี่ไพ่ขึ้นมานะคะ เนี่ยอยากคุยนะคะไพ่ของคุณขึ้นมาเลย อยากคุยกับคุณอยากเคลียร์กับคุณใจลึกๆก็นึกถึงอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นดีลใหม่นะจะปรับจะจูนกันได้ไหมคนเรา ช่วงนี้ช่วงเหงาของเขา อืม งั้นหมอมินขอดูต่อนะคะว่า ปักแรกจะเป็นยังไงของ หัวข้อนี้นะคะ <laughs> ชาวธาตุไฟ ตีคู่มาควีนเหรียญด้วย ชาวธาตุไฟบอกว่าเงียบไปเถอะ <laughs> ฉันก็ไม่ตามเหมือนกัน นะ ไพ่ตรงนี้นะคะเราเรารู้สึกว่าเออเรากำลังคิด ใคร่ครวญทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างเราก็จะบอกว่าเฮ้ทำไมเราต้องตามคุณด้วยเราอาจจะเคยตามหรือคุณเคยหายไปแล้ววนกลับมาหลายรอบแล้วนะถ้าคุณหายไปแบบนี้ฉันก็เริ่มทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างมองไปรอบๆตัวที่จริงเราเป็นคนเก่งมีเงินมีทองมีความสามารถมีคนมาชอบเรานะหรือเราก็ดูดีทำไมเราต้องตามง้อคุณตลอดคุณจะรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าคะเหมือนไม่อยากตามละ ถามว่าเรานึกถึงหน่วงๆไหมมันก็มีบ้างแต่ตามไหมหมอว่าไม่ตาม นะคะ สองไม้เท้า ไม่ตามแต่มีแอบรอบ้างเล็กๆน้อยๆหกถ้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเขาก็ทักทายกลับมานะคะ อืม อาจจะทักทายกลับมา The World นะ เนี่ยไพ่ตีคู่ออกมา ความสัมพันธ์การ มีคนคุยของคุณมันไม่ได้หวือหวาหรืออะไรบางอย่างนะคะ The Judgment นะคะ เจ็ดดาบมีความระแวงบางสิ่งบางอย่าง Justice นะคะสิบไม้เท้าหนึ่งถ้วย หมอมินว่าหนึ่งดาบใต้สำรับแล้วก็ เขาส่องคุณอยู่ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหมอพูดเลยว่าเขาก็ซุ่ม อยากจะทักทายอยากจะพูดอยากจะคุยขอความกล้ารวบรวมหน่อย นะหรืออะไรหลายอย่างหมอพูดเลยว่า จะมีคนนะคะเป็นคนเดิมๆที่เงียบนิ่งไปแหละสำหรับบางท่านจะติดต่อกลับมาได้พูดได้คุย แต่มันจะมีความ รู้สึกระแวงบางอย่างหรือคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขากลับมาทำไมกลับมาแล้วดีไหมกลับมาแล้วจะหายไปอีกไหมจะชัดเจนไหม นะคะ ถ้าไม่ชัดเจนหมอว่าคุณไม่เอาแต่หัวข้อของหมอ ตรงนี้นะคะคุณพิจารณานะว่าอ๋อที่เงียบหายไปคนที่คุณคุยหรือคุณรู้จักนี่แหละค่ะ มีจะมีวนกลับมาแต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะเอาไหมที่ผ่านมา เขาอาจจะหายไปเราก็ไม่ชัดเจนอยู่ๆนะคะหรือบางคนมีทัศนคตินะคะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจแต่พอห่างคุณไปก็คิดถึง ก็วนกลับมาอีกแต่ก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆที่เอาแต่ใจงั้นก็ต้องปรับนะคะถ้าทัศนคติไม่ตรงกันจูนให้ดีๆคุยกันด้วยเหตุผลแต่ถ้าเขาหายไปแล้วเขาลึกลับซับซ้อนนะคะเขามีอะไรปิดบังอย่างเงี้ยหมอมินว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้กลับมาก็ตามแต่คุณจะคิดได้ทบทวนอะไรได้หลายอย่างมากกว่า ทีนี้ขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าเนาะนะคะ ควีนถือถ้วย หกถ้วย สองไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าแปดไม้เท้า เอ่อไพ่ใต้สำรับ นั่นแหละความหมายหมอมิน จะมีคุณมีคนใหม่มาดิวด้วยนะบางท่าน หมอว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะคะตรงนี้นะ นะคะ แต่คุณ ไม่รอแล้วล่ะคุณมูฟไปข้างหน้าเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมาของเขาเอง บางคนถามว่าเขาจะติดต่อมาจริงไหมหมอมินนะคะ เออหมอต้องพูดตามความเป็นจริงว่ามันเป็นไพ่รวมคุณเห็นใต้คอมเมนต์ไหมบางคนบอกติดต่อมาจริงๆหมอ แต่หนูก็ดูดูไปก่อนเพราะว่าเขาทำมาหลายรอบแล้วแต่บางคนไม่ติดต่อมามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณอยากรู้ดวงคุณลองไปปรึกษาอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่คุณชื่นชอบ คำว่าจริตหมายถึงความศรัทธาที่คุณมีให้เขา นะคะ แล้วเขาดูดวงมานาน คุณจะได้คำตอบนะคะ ตรงนี้เนาะลองไปดูดวงส่วนตัวคุณถึงจะรู้ดวงของตัวเองจริง ๆ ตรงนี้นะคะ กับท่านไหนก็ได้ที่คุณชื่นชอบนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าตรงนี้หมอมินเห็นไหมคะ คือการสื่อสารเนี่ย มันขึ้นมาเนี่ยหกถ้วยคือคนเดิมๆเนี่ย อันนี้ไพ่ข้างหน้านะคะ หมอมินว่าจะมีการติดต่อสื่อสารมาแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ได้แล้วนะ คุณไม่ได้เอ่อแบบเอ่อต้องการความชัดเจนนะคุณไม่ได้รีบร้อนกับคนคนนี้เท่าไหร่ กลับมาคุณต้องดูพฤติกรรมเขาเดี๋ยวเขาก็หายไปอีกไหม ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป ถ้าช่วงนี้หมอมินไม่รับดูดวงนะคะ หมอจะเดินทางตรงนี้นะคะ หลังวันที่เก้าที่สิบเป็นต้นไปหมอถึงจะรับดูดวงนะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายดูแลตัวเองนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ สวัสดีค่ะ